เปิดของเราหน่อย โอเคกูใส่แม่งเลยหมดแม็กครับทุกคนนะ
Oh, wow.
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เปิดมาหน้าเก้าแบบนี้มันห้าเนี่ยมันเรียกแน่นอน ของเราต้องเป็นโกงมา โกงมาดอกนี้ โกงมาให้พี่เดี๋ยวนี้ เอาโกงมา เอาโกงมา เอาโกงมาสวยๆ จัดสวยๆโกงงามๆ ได้ไหมจ๊ะน้องจ๋า ได้ไหมจ๊ะน้องจ๋าหุ้ยมันได้อย่างนี้กูสะใจ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันฮะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผมเข้าสู่ช่อง Bet God ครับ ช่องที่ทำให้คุณลุ้นทุกกดเสียวทุก bet มันไปกับเราครับผมนี่ครับ เราอยู่ในค่ายเกม Evolution Gaming Live สดฮิตของฝั่งประเทศยูโรปผมวันนี้ครับจะพาทุกคนนะผมไปลุยกับ P E E K ครับผม peek baccarat ของเราเหมือนเดิมอีกแล้วครับวันนี้ครับหวังว่านะครับ มันจะเปิดฝั่งที่เราลงให้สวยๆแล้วเพื่อนๆจะเห็นพี่ครับเบิ้ลสามเท่าให้ได้ทุกรอบสู้กับแม่งไปเลยผมไปไม่พูดพร่ำพำพื้อลุยครับท้อนะจริงๆนะท้อเพราะว่าอะไรหลายรอบที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยเปิดให้เราดีเลยครับผมนี่ครับ พี อี เค peek baccarat ครับวันนี้ครับบอกว่ามันจะเห็นใจเราบ้างนะ เห็นใจพี่หน่อยเถอะน้องโอ้โหมุมนี้นะครับใครเป็นคนช่างคิดนะฮะให้ใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็เปิดภาพมุมนี้ทุกคนชื่ออะไรวะเนี่ยแอรินนะมาดูกันแอรินนะจะเปิดให้เราดีหรือไม่ดีแอรินนะโหยากว่ะ pattern อย่างนี้แดงไปแล้วกันนะทุกคนนะไปแดงไปไปไปนิดนึงนะครับเสมอไปอย่าลืมติดเสมอไปด้วยนะครับเพราะว่าอะไรสมมุติว่าเราเสมอมาอย่างเงี้ยเราจะโดนค่านี่ไปค่าเปอร์เซ็นต์ไปนะถ้าเกิดเราแบบไม่มีเสมอนะถ้าเกิดเราใส่เสมอเราเราจะได้คืนมาหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับทุกคนไปเปิดมาควีนน่าเล่นนะน่าเล่นนะน่าเล่นก็บ้าเลยครับทุกคนนะถ้าเกิดว่ามันเปิดมาแล้วแบบมีแต้มสักเบาๆอ่ะอันเนี้ยเราน่าจะใส่เพิ่มแต่ยังไม่มีเลยเท่ากับศูนย์ครับเปิดมาคือเท่ากับศูนย์เราเล่น ไอ พี เค เราต้องคำนวณนะว่าเปิดออกมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเท่ากับศูนย์เลยแม่งไม่มีอะไรให้ดูเลยเนี่ยเออปึ๊บโอเคแปดสวยก็บวกไปก่อนครับผมไม่เป็นไรฮะก็ถือว่าเรายังบวกไปไปสักพันห้าไหมพันห้าแล้วกันเพิ่มเบ็ดหน่อยไปครับพร้อมลุย ปึ๊บปึ๊บ เปิด โอ้โหห้าอันนี้ เราสามารถเบิ้ลได้นะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ แม่งเรียกห้าโอ้โห ห้าบางทีมันไม่เรียกนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแต่เราเรียกแน่นอนถ้าเกิดเราแต้มไม่ดีเราเรียกเราแต่ถ้าเกิดเราเปิดได้มากกว่าห้าเราวินนะเว้ย อ่ะเบาๆไปหนึ่งเบ็ด นี่คือการคำนวณดูที่ว่าคำนวณผิดหรือคำนวณถูกเดี๋ยวดูกันฮะ โอ้โหสามแต้มชิบหายแล้วทุกคน
Oops.
ปั๊บ โอ้โหเรียบร้อยเป็นการคำนวณที่ผิดพลาดนะครับทุกคนนะ ไม่แนะนำไปทำตามนะทุกคนนะแบบเมื่อกี้นะแต่คิดว่าแม่งพี่ว่าแม่งมาเมื่อกี้เอาจริงนะกูว่าแม่งมานะครับแต่แม่งไม่มานะครับแม่งโดนนะทุกคนนะดีนะกูเบิ้ลไปแค่เบ็ดเดียวนะครับ อันไหนที่มันไม่ดีก็ก็อย่าฮะทำตามนะทุกคนนะ เล่นอันนี้ต้องคำนวณดีๆไว้ ไม่เป็นไร สู้มันไปต่อ เปิดฝั่งเราสวยๆโอ้โหมึงเปิดให้กูอะไรอีกแล้วครับโอ้โห เปิดให้กูแต่ละอย่างนะครับแล้วกูไม่ไม่ไม่เปิดลงของเราลงแต่ละอย่างนี่แบบโอ้ แย่จัดเลยทุกคนนะ โดนครับไม้นี้น่าจะโดนอีกแล้ว นะครับคุณผู้ชม โดนแน่นอนไม้นี้มันเปิดขึ้นแปดสองใบแบบนี้ เรียบร้อยตามสเต็ปครับใบแดงครับคิดว่าน่าจะเป็นมังกรนะ ดอกนี้ครับไปแดง ต้องใส่เพิ่มแล้วล่ะ ตามแดงไป ขอใจดีเปิดให้พี่ดีๆบ้างหน่อยได้ไหม เปิดดีๆให้หน่อย เปิดดีๆให้หน่อย เปิดมาสวยๆ โอเคเปิดของเราหน่อยโอเคกูใส่แม่งเลยหมดแม็กครับทุกคนนะ
Oh, wow.
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เปิดมาหน้าเก้าแบบนี้มันห้าเนี่ยมันเรียกแน่นอนของเราต้องเป็นโกงมา โกงมาดอกนี้โกงมาให้พี่เดี๋ยวนี้เอาโกงมา เอาโกงมา เอาโกงมาสวยๆ จัดสวยๆโกงงามๆได้ไหมจ๊ะน้องจ๋า ได้ไหมจ๊ะน้องจ๋า คุยมันได้อย่างนี้กูสะใจเว้ยสวยครับผม ทุกคนนะโอ้โหเปิดมาแบบนี้ครับหมดปอกครับผมสู้หมดปอกครับทุกคนเออ ไป ตามแดงไปทุกคน <laughs> ตามแดงไปฮะ เปิดมา โอ้โห เปิดเก้าฝั่งนู้นแม่งเอาแบบกูตาที่แล้วแน่ๆไม่สู้
Oops.
ไม่สู้ครับทุกคนฮะปล่อยผ่านแม่งไปเลยครับทุกคน โอ้ยเจอแบบนี้กูระเสียเซลล์เลย มาลุ้นกันนะ หกโอเค เสมอว่ะ อืมได้เสมอเห็นไหมฮะเราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราลงไปคืนด้วยนะครับผมก็ถือว่าดี
Nice job.
ไป ปาบปาบ มา โอ้โหแล้วมันเปิดให้เราแค่สองใครมันจะไปสู้อ่ะทุกคน มึงเป็นมึงเปิดได้สองมึงสู้ไหมใครกดสู้นะกูบอกเลยมึงโคตรโง่นะครับผมมึงเล่นไม่เป็นนะครับ อย่าไปอย่าไปสู้ซีซัวนะทุกคนนะ เห็นปุ๊บเปิดมากูสู้หมดไม่เอามันเป็นการเล่นที่ผิดนะครับทุกคนนะอย่าไปเล่นแบบนั้นนะครับไม่แนะนำไม่เล่นนะฮะพูดเลย เล่นต้องมีสติไว้ นี่เป็นไงล่ะโดนเลยเป็นไงล่ะโอ้โหแม่งตัดแฝดกูไปครับ น้ำเงินไปแล้วกัน มา อุ้ยดีอยู่เปิดมาเจ็ด โอ้โหมันเปิดมาเก้า ถ้ามันเปิดมาหกมาห้ามาสี่มาสามกูเล่นอยู่มันเปิดมาเก้ากูจะสู้กูไม่ได้สู้เลย โอ้ถ้ากูเป็นแดงนะกูเบิ้ลแล้วนะดอกนี้เนี่ยโอ้โหเอ้ยวันนี้ วันนี้เราลงถูกฝั่งแค่ฝั่งเดียวจริงๆเหรอเนี่ยทุกคนจริงๆใช่ไหม ปึ๊บเปิดมาโอ้โหโดนไม้นี้ไงก็โดนกูบอกแล้วไม้นี้ยังไงก็โดน มึงเปิดมาอย่างนี้ไม้นี้ยังไงก็โดนครับทุกคนนะโอ้โห อยากจะลองเฮ่เลยนะฮะวันนี้ครับแม่งเล่นกูอีกแล้ว มันเล่นกูอีกแล้วนะครับผม มันเล่นพี่อีกแล้วว่ะน้อง โอ้โหแล้วสุดท้ายด้วยครับผมมาครับสุดท้ายครับขอสุดท้ายครับขอเปิดดีๆสวยๆแล้วเดี๋ยวกูใส่โอ้โหใครมันจะไปเล่น โอ้โหใครมันจะไปเล่นนะครับใครมันจะไปเบิ้ลนะโอเคครับใบนี้มาสุดท้ายนะผมแล้วพอเลยแล้วกันนะทุกคนนะเพราะมันจบขอนพอดีเราอาจจะดูต่อไม่ได้แล้วโอ้โหวันนี้ครับเราลงแค่เราลงแบบว่าเบิ้ลสุดสามดอกได้แค่รอบเดียวโอ้โหวันนี้กูลงผิดฝั่งเยอะเหรอเนี่ย กูลงผิดฝั่งเยอะเหรอเนี่ยทุกคนนะ อยากจะบ้าอันนี้ไงเจอเก้าอีกแล้วโอ้ยกูละปวดหัวกูละช็อต โอเคครับวันนี้ครับ พี เค พิกบาราคาพิกโอ้โหลิ้นพันเลยกูโดนกูโดนกูลิ้นรัวลิ้นพันแล้ววันนี้ครับ peek baccarat นะผมแม่งเล่นกูอีกแล้วพากูแค้นอีกแล้วนะผมอย่างอย่างแรกเลยครับการเล่นเกม peek baccarat เนี่ยมึงต้องคำนวณดูดีว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่มันเปิดมันจะมีแต้มอะไรเปิดหน้านี่ควรสู้ไม่สู้ควรแบบว่าเอ้ยหรือว่าแบบรอแบบสู้ดอกหน้าเราจะสู้อาจจะสู้แค่หนึ่งเท่าไม่อาจจะสู้แบบสองเท่าหรือสามเท่าก็ได้นะผมแค่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าครับ P E E K นะครับผม peek baccarat นะครับ มันอยู่ในใจกูแค้นนะครับผมกูแค้นนะครับแต่บอกว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคนนะการเล่นแบบนี้นะครับไม่แนะนำนะผมไม่ให้ทำตามครับผมดูและดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะผมเรื่องความทุกข์ความเศร้าอ่ะกูกูขอแบกรับไว้เองวันนี้ วันนี้กูเศร้าเศร้าเต็มเต็มเลยครับผมโอเคครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับผมและเกิดชอบมากๆก็ช่วยแชร์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ